ได้เล่นสนามเด็กเล่นสมใจแล้วยินดี ยินดีตัวน้อย
คนใหญ่ตัวได้ไหม
ได้ค่ะ คนใหญ่ก็เล่นได้ค่ะนี่ยังไม่ใหญ่นะคะ <laughs> ว่า มันคืออะไรอ่ะ ขึ้นไม่ได้ ใช่ มันขึ้นได้เหรอ อันนี้ขึ้นได้ไหม ฮะอันนี้ขึ้นได้ไหม <laughs> ตัวพี่กันขึ้นไม่ได้เพราะคนตัวน้อยไอ้ยินดีตัวน้อยขึ้นไม่ได้ ยินดียินดีขึ้นตรงไหนได้มาหาดูที่ขึ้นเดี๋ยว ยินดีขึ้นตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นได้เหรอลองขึ้นดู ได้ไหม เฮ้ยยินดีขึ้นได้ไหม โอ้ย โอ้ย ติดกระโปรงติดกระโปรง ติดกระโปรงแล้ว โอ้ย โอ้ยขึ้นได้เหรอ นิดเดียว โอ้ยโอ้ยติดกระโปรงเว้ย ว้ายขึ้นได้เว้ย <laughs> จ้า โอ้ยไปอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วลงไงอ่ะ ฮะ มีสไลเดอร์ด้วยเหรอตรงนั้นอ่ะ มีเหรอ ว้าย ยินดีกล้าลงเหรอ ฮะ อ๋อนี่มาขี่สไลเดอร์ เดี๋ยวคมกล้าลงไหม จ้า ชิว <laughs> พี่พระคมลงง่ายเลย ยินดีล่ะ เออ <laughs> ลงได้ไหม <laughs> ยินดียังไม่กล้า เนี่ยดูสิเอ้พี่เขาลงได้ จ้าไม่ลงไม่ได้ตัวใหญ่เกิน ไม่ตัวใหญ่เกิน ไม่ขึ้นไม่ได้ อุ้ย จ้า
นี่พี่เอาลงให้
มัน จ้า เออจ้าหนูอยู่ข้างบน หนูกล้าลงไหมจ้า จ้า หนูอยู่ข้างบน จ้า ไฮ
พี่หนูลงได้
ลงไม่ได้ลงได้ พี่ขมลงได้ จ้า มีสไลเดอร์อันน้อย ยินดีลงอันใหญ่ไหม ยินดี กล้าลงอันใหญ่ไหม ลงฝั่งนี้ไง
พี่มาช่วยแล้ว
<laughs> พี่ประคมมาแล้ว น้องไม่กล้า ตามตูดพี่ประคมอ๋อไม่ขี่หลังไม่ขี่หลังไม่ขี่หลัง ไม่ขี่ไม่ขี่ อ๋อนั่งตักเหรอ นั่งตักได้ <laughs> ยินดีชอบ
ทีนี้ยังเล่นสไลเดอร์
<laughs> โอ้โหจริงด้วย
สูงมาเลย
ยินดีชอบเล่นสไลเดอร์
สูง ว้าว
สู้เลย นี่อะไรเนี่ยใช่ของเล่นเด็กเหรอ ใช่ไหม ใช่ของเล่นเด็กไหม โอ้ใช่วะ อืม สไลเดอร์ใหญ่จังเลยสไลเดอร์ใหญ่มากๆเลย เบบี้ดูอะไร เบบี้ขึ้นอีกแล้วเหรอ เบบี้ติดใจเหรอฮะ เบบี้ติดใจ <laughs> รอบนี้ขึ้นได้แล้ววะ โอ้ย
ไม่อยู่ขึ้นมา
จ้า
ว้าว
อ่ะมีอันน้อยด้วย มีถ้ำด้วย เฮ้ย เฮ้ย วิว
หนูยังเล่นสไลเดอร์
ลงได้ จ้า วิวมีประโคมมาแล้ว เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยนุ่น
เฮ้ย
ดึงดึงยินดี ยินดีขึ้นยากยินดีตัวน้อย
นี่ ตรงนี้ดีกว่า
<laughs> พี่ประโคมชอบอันนั้น ดึงดึง ยินดีขึ้นไม่ได้อันนั้นขึ้นไม่ได้มันสูงเกิน
ชอบสาวเลยสิ
<laughs> ยินดีขึ้นได้ที่เดียว บรรยากาศยามเย็นริมน้ำนะ จังหวัดตากนะครับ อืม โอ้ยินดีจะขึ้นลำใหญ่เหรอ ลำสูงเหรอ ยินดีไปแล้ว
เฮ้ย
จ้า
ตอนนี้
สูง สูงมากเลย จ้า <laughs> อยู่ทางนี้ ไม่อยู่ทางนี้
เราดูด้วยนะ
แล้วหนูด้วยนะ ไป จ้าเอ
หนูชอบเล่น
สูงจังเลย
ไม่ไปตอนสักอย่างเลย
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้มีถ้ำด้วย <laughs> อีเดียใหม่ จ๋า เอ้าอยู่ทางนู้นเหรอ อืม ชอบใหญ่
ว้าว
ว้าว ฮะไปคนเดียวเหรอ นี่จะไปคนเดียวเหรอ เฮ้ยไปคนเดียวแล้ว
ดูอีค่ะดูอี
จ๋า โอ้ยินดีไปคนเดียวแล้วเว้ย จะเป็นไงวะเนี่ย <laughs> ตัวน้อย ฮาย ยินดีไปไหนแล้วยินดีอยู่นี่ ยินดีนะวิอยู่นี่ นะวิอยู่ทางนี้ ยินดี หายไปแล้ว แต่เอ๋ เอาลงแล้วเหรอ ให้ลงง่ายจังอ่ะ
ดู
แล้วเนี้ยยินดี ยินดีนี่ ยินดี ไปไหนอ่ะ
ไม่ดีอยู่ดี
อยู่นั่นเหรอ จ้า อืม ยินดีอยู่ไหนอ๋อ <laughs> เอ้าไปไหนแล้ว ฮะยินดี ยินดีอยู่ไหน ยินดีอยู่ไหน อยู่นู่น
งั้นไม่ใส่รองเท้าเหมือนตนก็ได้
อ้าวประคมรองเท้าหลุด จ้า มันครับอ่ะไม่น่าใส่คู่นี้มาเลยเนาะ อืม
ช่วยหนูด้วย
นะ เดี๋ยวนวิทย์ไปโอ้ยยินดีอย่าขึ้นไปช่วยพี่ประคมก่อนพี่ประคมรองเท้าหลุด เดี๋ยวช่วยพี่ประคมก่อนเร็ว ยินดี ใช่รองเท้ามันคับเกิน ไม่มี
แม่ไปดูไส้กรอกกันเนอะ
ไฮ เดี๋ยวจะช่วยพี่ประคมก่อน ว่าไงยินดี ให้ทำอะไร ยินดี ยินดีอยู่ข้างบนนู่นยินดีตรงนี้ยินดี ยินดี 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 ยินดีนู่นนู่นดูที่เขียวเขียวอันเขียวเขียว
นี่
นี่นี่อ่ะ ยินดี ยินดี เหรอ ไอ โอ้มาแล้วโอ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้ประคมเก่งว่ะไปไม่ทันเลย จ้ะไปไม่ทันเลยเนี่ย เออ
น้องลงมาขึ้นมา
โอ้ขัดเลย เดี๋ยวน้ำหกลูก เดี๋ยวน้ำหกนะ เดี๋ยวน้ำหกนะคะ <laughs> แต่น้ำหกนะคะ น้ำหกใส่เสื้อเลย เนี่ยร้อน ร้อนหนูด้วย ยินดีลงคนเดียวเลย กล้าไหม ยังไม่กล้า อ่า อ่า ลงได้ไหมเฮ้ย ไปแล้ว
พี่ลึกขึ้นตรงนี้นะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นยากนะ มันลื่น
เราไม่ช่วยหนูด้วย
มันลื่นมันลื่นเกิน มันลื่นไปไม่ได้ ไปไม่ได้มันลื่นมันลื่นจ้ะน่ะเห็นไหมมันลื่นเอาไว้ลงอย่างเดียวมันเอาไว้ลงมาอย่างเดียวขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้มันลื่นเห็นไหม เห็นไหมมันลื่นมันลื่นมากเลย
หนูตบลื่น
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะล้มเดี๋ยวจะล้มมันไม่ใช่ทางขึ้นค่ะเดี๋ยวจะล้ม นะมันไม่ใช่ทางขึ้น นะคะนะคะ ยินดีให้ไปยินดีให้ไปไหนวะ โอ้ยินดีรักขึ้นไว้อยู่บนแล้ว ยินดีรักขึ้นไว้อยู่ข้างบนแล้ว จ้า ขึ้นมาสิ ยินดีลงอันนี้ ยินดีลงอันนี้สไลเดอร์ ฟิวนี่เองคนเดียวเลย แหวน แหวน มันขึ้นไม่ได้มันลื่นเกินไป มันลื่นเกินไปค่ะ
เราเล่น
เอ้า ยินดีจะขึ้นเองเหรอ ยินดีจะขึ้นไปคนเดียวเหรอ ไปสิพี่ประคมอยู่นี่ <laughs> พี่ประคมอยู่นี่ นี่พี่ประคมอยู่นี่ ว้าว จ๋า
อุ้มหนูหน่อย
มันขึ้นไม่ได้ค่ะเดี๋ยวตำรวจจับไหมเอา ขึ้นไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้น ไฮ จ๋า มันลื่นเกินมันไม่ใช่ทางขึ้น มันไม่ลงอย่างเดียว เอาไว้ลงอย่างเดียวค่ะ โอ้ย <laughs> มันเอาไว้ลงอย่างเดียวค่ะมันขึ้นไม่ได้ จ้า มันไม่ได้ค่ะมันขึ้นอย่างเดียวมันขึ้นไม่ได้ โว้ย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  เฮ้ย ทำได้ไงวะ ทำได้ไง
เจ๋งดิ
สุดยอดเลย ตายละ
พี่พูดอะไร
เหนื่อยเลย โอ้ ตบมือให้
หนูอยากกินเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวเนี่ยจะไปแล้วไปยังไปชวนยินดีไป ยินดี นะยินดีมาเร็ว ไปกินเฟรนช์ฟรายกัน ไปกินเฟรนช์ฟรายกันยินดี
ไม่
ไปกินเฟรนช์ฟรายแม่เนมให้ไปกินเฟรนช์ฟรายแล้ว เดี๋ยว พี่ผมว่าจะไปกินเฟรนช์ฟรายแล้วค่ะ
ไม่
ไปนะแม่เนมมาตามแล้ว แม่เนมมาตามแล้วเด้อ เราไปกินเฟรนช์ฟรายกันแล้วเด้อ
ไม่
แม่เนมมาแล้ว เดี๋ยว กินเฟรนช์ฟรายกัน
พี่จะไปกันแล้วนะ
เดี๋ยวไปกิน สเต็ก
ใช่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 
ไปกินสเต็กกันจะ5 โมงแล้วไปเร็วกินสเต็กกันเร็ว
ไม่หนูอยาก
ยินดีไปเร็ว
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอา
หนูอยากกินหนัง
จ้าไม่ได้มาแล้วโอ้
นั่งตรงนี้
ยินดีเร็ว เหนื่อย ไป <coughs> เด็กไหนเอาให้วะ ไปเร็วไปกินเฟรนช์ฟรายค่ะ ชวนไม่ยอมกลับ ยินดีไม่ยอมกลับ ไปบ๊ายบาย อ้าว บ๊ายบายจริงๆอ่ะ <laughs> เราข่มขึ้นตรงนี้นี่ เราข่มขึ้นตรงนี้ไป
เขาไม่ให้ขึ้นแบบนี้อันตราย
ก็เลยเหนื่อย ยินดียังลงคนเดียวไม่ได้อะยังไม่กล้าลงคนเดียว จ้า
ลงมาเลยลงมาเลย
<laughs> ยังไม่กล้า มันสูงไป เร็วไปเร็ว
ไม่
ไหนไป ไปเร็ว
ไปเถอะ
ไปเร็วไปเร็ว ไปกินเฟรนช์ฟรายกินสเต็ก ไปกินสเต็กปลา
ดีกว่า
ไปกินสเต็กปลากันเร็วร้านสเต็กเปิดแล้ว ร้านสเต็กเปิดแล้วค่ะไปแล้วไปเร็ว ไปไปแล้วเหรอ ไปเร็ว ร้านสเต็กเปิดแล้ว
นี่ดีกว่า
เอาหลับไง
แล้วเราจะไปหนังนะ
โอเค
รองเท้าอยู่นี่
อ๋อคนทำยินดีฝากเก็บฝากถือไปก่อน มาเร็ว ไอ้ร้านสเต็กเปิดแล้ว ใช่เปิดแล้วจ้ามาไปอุ้มแล้ว
ไปเลย
ไปเลยสเต็กเปิดแล้วเย้
เย้
เย้ได้เล่นสมใจแล้วเนาะใหญ่มากเลย
ได้สมใจแล้วเนาะ
ได้เล่นสมใจแล้วค่ะใหญ่มากเลยสวนสนุกไอ้ไม่ใช่อะไรนะสวน อะไรนะ
สวนอะไรนะ
สวนสนามเด็กเล่น นี่สนามเด็กเล่น มีสนามเด็กของเล่นเยอะแยะเลย ยินดีชอบมากเลย
เยอะแยะเลยเหรอ
ริมน้ำครับในเมือง <laughs> มีเด็กๆเพียบเลย
เยอะ เยอะเลยเหรอ
จ้า มีรถเยอะด้วยค่ะ แม่เนมไปแล้ว
เย้
แม่เนมไปแล้ว
แล้วสเต็กปิดแล้วเย้
เย้ เปิดแล้วค่ะ ร้านสเต็กเปิดแล้วแค่นี้นะบ๊ายบาย
น่ากิน
จ้าเดี๋ยวไปกินสเต็กกัน โอเค